ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางวันที่ 18 การที่เราใช้ชีวิตเราอยู่ในโลกทางกายภาพเท่านั้น เราก็จะรับรู้โลกโดยผ่านประสาทสัมผัสต่างๆของเรา และการรับรู้เช่นนั้น มีแนวโน้มทำให้เราเชื่อว่า โลกทางกายภาพคือความจริงเพียงหนึ่งเดียวของเรา ความจริงที่ว่าสิ่งต่างๆนั้นแยกออกจากกันและกัน และการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ก็เป็นไปอย่างจำกัด มุมมองจากความขาดแคลนทำให้คุณเริ่มเชื่อทันใดว่า ถ้ามีใครคนหนึ่งได้รับความรักไป พวกเราที่เหลืออาจถูกทอดทิ้ง ไม่ได้รับความสนใจ เราได้นำตัวเองเข้าไปสู่วงจรของการเปรียบเทียบและการแข่งขัน ที่เมื่อมีคนหนึ่งได้รับอะไร คนอื่นๆ ก็หมดสิทธิ์ที่จะได้รับ และนี่คือตัวขัดขวางไม่ให้เราเข้าถึงประสบการณ์ การใช้ชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง แต่ในทางความจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในระดับโมเลกุล หรือ DNA รวมทั้งโลกทางจิตวิญญาณ ทั้งคุณและฉันก็คือหนึ่งเดียวกัน มาจากจิตวิญญาณที่แผ่ขยายออกไปทุกทิศทุกทาง เมื่อคุณได้ตระหนักรับรู้ว่าจริงๆแล้ว พวกเราทุกๆคนนั้นล้วนเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรู้สึกแห่งการต้องแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นกัน ก็จะมารายหายสิ้นไป เปิดทางไปสู่ความร่วมไม้ร่วมมือ และการมีจิตสำนึกอันเป็นหนึ่งเดียวกัน ในสภาวะการที่เป็นหนึ่งเดียวกันนี้ เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า เมื่อมีใครสักคนหนึ่งที่ได้รับประสบความสำเร็จ เราก็จะได้รับผลของความสำเร็จไปด้วย และรับรู้ยิ่งไปกว่านั้นว่า เพราะฉันเป็นคุณ เมื่อใดไม่มีคุณ ย่อมไม่มีฉันเช่นกัน เพื่อให้เห็นภาพนั้นชัดขึ้น ลองนึกถึงต้นอ้อ ทั้งสองกอ ต้องอยู่พิงกัน และเติบโตไปด้วยกันเสมอ ถ้ากอหนึ่งถูกถอนไป อีกกอหนึ่ง ย่อมล้มลง และในพื้นที่ชีวิตจริงของเรา เราได้เข้าถึงเรื่องนี้ ได้ง่ายดายขึ้น ถ้าเรานึกถึงความสัมพันธ์ ฉันพี่น้อง ในครอบครัวเดียวกัน ที่พร้อมคอยสนับสนุน และเป็นกำลังใจ ให้แก่กันเสมอ ในยามที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ และเมื่อใด ที่พี่น้องคนใดคนหนึ่ง ในครอบครัวประสบความสำเร็จ ทั้งครอบครัว ก็จะรู้สึกยินดี ปรีดา และร่วมเฉลิมฉลองไปด้วยกัน และในระดับจิตวิญญาณภายใน เราไม่เพียงเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน เฉพาะพ่อแม่และพี่น้องของเราเท่านั้น แต่เรายังเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับทั้งโลกใบนี้ด้วย เมื่อความตระหนักรู้นี้เติบโตยิ่งขึ้น เราจะดำเนินชีวิต จากการเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่จะพร้อมที่จะเฉลิมฉลอง ไปกับความสำเร็จ ของผู้คนทุกๆคนในชีวิตเรา การนำพาตัวเองเข้าสู่แนวความคิด ในการใช้ชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ ตัวตนส่วนตัว ของเราจะถูกแทนที่ด้วยตัวตนที่เป็นสากล พวกเราทุกคน ก็จะพัฒนาความรู้สึก ที่จริงใจในทุกๆความสัมพันธ์ที่เรามี เราจะเริ่มเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น พวกเราทุกคน ล้วนมีส่วนร่วมในชัยชนะ และความสุขของกันและกัน เราจะสนใจในชีวิตของผู้อื่น อย่างเป็นเนื้อแท้ เราจะให้ความใส่ใจ กับพวกเขาอย่างแน่วแน่ และพร้อมจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือ พวกเขาทันทีเมื่อได้รับการร้องขอ ในสภาวะแบบนี้ ความมหัศจรรย์และปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น เป็นประจำ ดังเป็นเรื่องปกติ และแพร่กระจายไปยังทุกพื้นที่ ในสภาวะเช่นนี้ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ สิ่งใดๆก็ตาม ตามความปรารถนาของเรา รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านใดที่เราปรารถนา ก็สามารถเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย ปรากฏการณ์มหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นได้ เพราะเราใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของความรัก การเอื้อเฟื้อให้บริการ และความเห็นอกเห็นใจกันและกัน การเข้าถึงการใช้ชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียว นั้นมีพลังอย่างมหาศาล เมื่อใดที่ผู้คนตระหนักรู้ การใช้ชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ปล่อยวางความคิดที่แบ่งแยก ตัวใครตัวมันทิ้งไป เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่มีผู้คนจำนวนมาก เพียงพอที่จะได้รับการยกระดับจิตสำนึกในด้านนี้ เมื่อนั้นมันจะส่งผลลัพธ์และคุณค่า ไม่ใช่แค่เพียงการดำเนินชีวิตของพวกเราเท่านั้น แต่จะส่งผลไปถึงการร่วมไม้ร่วมมือในการรักษาดูแลโลกของเราใบนี้ทั้งใบในที่สุด วันนี้ขอให้คุณฝึกการใช้ชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกัน เปิดใจรับรู้และมองเห็นสนใจและใส่ใจในชีวิตของผู้คนรอบข้าง เมื่อคุณต้องการสนทนากับใครสักคน จงอยู่ในบทสนทนานั้นกับเขาอย่างใส่ใจและยึดถือความเป็นหนึ่งเดียวกัน ไว้ไม่แบ่งแยกตลอดบทสนทนา เมื่อคุณพบใครที่ต้องการความช่วยเหลือ ขอให้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันที การหมั่นเพิ่มประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบนี้ จะช่วยให้คุณบ่มเพาะถึงการเข้าถึงการเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันที่ลึกซึ้งได้มากขึ้นในทุกๆวัน การเตรียมตัวภาวนาวันนี้ บทภาวนาที่อยากให้คุณระลึกเอาไว้ในใจคือ ฉันเฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพชีวิตของฉัน เพราะฉันรู้ว่าทุกสรรพชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน ฉันเฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพชีวิตของฉัน เพราะฉันรู้ว่าทุกสรรพชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน มาเริ่มต้นภาวนากันเถอะ หาที่นั่งสบาย วางมือบนตักเบาๆ และหลับตา ในขณะนี้เราจะเข้าไปสู่ความเงียบสงบภายใน ที่ที่เราจะได้ประสบการณ์การเชื่อมต่อกับตัวตนเบื้องบน ปล่อยวางความคิดทั้งหมด เริ่มสังเกตการไหลเข้า และออก ของลมหายใจ ในทุกๆการหายใจเข้า และออก ปล่อยให้ตัวคุณผ่อนคลายมากขึ้น สบายมากขึ้น สงบมากขึ้น ค่อยๆน้อมนำบทภาวนาสันสกฤต ต่อไปนี้ ภาวนาซ้ำๆในใจ และปล่อยให้มันไหลไป โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ ทัต ทูอัม อาสิ ทัต ทูอัม อาสิ ฉันเห็นคนอื่นในฉัน และเห็นฉันในคนอื่น ทัต ทูอัม อาสิ เมื่อใดก็ตามที่คุณพบว่า ตัวเองถูกรบกวนด้วยความคิด ความรู้สึกทางกาย หรือเสียงของสิ่งแวดล้อม เพียงแค่หันกลับมาสนใจ การภาวนามันตราในนี้ในใจ ทัต ทูอัม อาสิ โปรดภาวนาต่อไปเรื่อยๆ ฉันจะดูเวลาให้ เมื่อหมดเวลา คุณจะได้ยินเสียงระฆังเบาๆ เพื่อบอกว่า ได้เวลา ละจากมันตราแล้ว ทัต ทูอัม อาสิ ทัต ทูอัม อาสิ ภาวนาในใจ ได้เวลาละจากมันตาแล้ว โปรดนำความรู้สึกตัวกลับมา ใช้เวลาพักสักครู่ หายใจเข้าและออก ลึกๆ ช้าๆ เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆเปิดตาขึ้นเบาๆ เมื่อคุณดำเนินชีวิตของคุณวันนี้ มันระลึกถึงความรู้สึกของการมีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้อยู่กับคุณไปทั้งวันโดยหมั่นระลึกถึงบทภาวนาประจำวันของวันนี้ ฉันเฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง กับทุกสรรพชีวิตของฉัน เพราะฉันรับรู้ว่าทุกสรรพชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน ฉันเฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพชีวิตของฉัน เพราะฉันรู้ว่าทุกสรรพชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน ฉันเฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกสรรพชีวิตของฉัน เพราะฉันรู้ว่าทุกสรรพชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน นามัสเต